เอาละครับท่านผู้ชมสวัสดีนะครับ สวัสดีชาว Summoners War ทุกคนด้วย ฉลอง 7 ปีนะครับ กับ scroll 5 ดาวแท้นะครับ ที่ทุกคนรอคอยรอไอ้กิจกรรมนี้มันเปิดนานมากและในวันนี้มันก็เปิดแล้ว ผมนี่รอเป็นชั่วโมงกว่าจะเข้าไอ้หน้ากิจกรรมเพื่อจะมารับ scroll 5 ดาวแท้ได้นะครับต้องบอกก่อนว่า scroll 5 ดาวแท้ช่วงที่ผมเปิดมาในช่วง2ปีที่ผมเล่นมาเนี่ยนะครับ3-4 ใบเนี่ยใบแรกเนี่ยได้มองไฟจาก scroll ที่ซื้อมานะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวที่กากที่สุดนะครับหลังจากนั้นนะครับ scroll 5 ดาวแท้ก็ไม่เคยได้ตัวละครที่ดีอีกเลย เพราะว่าได้ซ้ำคู่ตลอดขนาดมี buff ปีกแล้วก็ได้ซ้ำตลอดนะครับมาดูว่าปีนี้ครับฉลอง 7 ปี เราจะซ้ำหรือเปล่า วันนี้อยู่นอกสถานที่ด้วยมาเที่ยวชะอำอยู่นะฮะแต่ว่ากิจกรรมมาพอดีอยากจะอัดแบบนอกสถานที่เลย อยากรู้ว่าเปลี่ยนสถานที่แล้วมันจะดวงดีขึ้นไหมนะฮะเอาว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ผม แลกมาแล้วนะครับแลกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปเปิด scroll กันเลยนะครับ ผมจะเข้าไปที่110นะครับ ตาม ที่ทุกคนก็จะไปเปิดกันที่นี่นะครับ มาดูกันว่าเราจะได้อะไร กับ scroll 5ดาวแท้แต่ก่อนจะไปครับ ขอแสงมือสบายเหมือนกันบ้าง ไม่ผ่าแล้ว <laughs> ยังไม่ผ่าเหมือนเดิมสกอร์ส้มฮึบ ก็ไม่ผ่าอยู่ดีนะครับไม่รู้จะเปิดอะไรแล้วนะครับ มา scroll 5ดาวแท้นะครับ มีปีกด้วยนะครับ หวังว่าจะได้ตัวละครที่ไม่ซ้ำนะฮะและใช้งานได้นะครับว่าแล้วนะครับ ไปเลยครับผม ผมขอร้องแล้วนะ ผมขอให้ได้ตัวที่ผมไม่ซ้ำแล้วได้ตัวดี ได้เร็วนะท่านผู้ชม ในที่สุดครับ ในที่สุดมันก็เป็นตัวที่ใช้งานได้โอ้ตอนแรกผมตกใจมากผมนึกว่าได้เป็นริว <laughs> ถ้าลมถ้าเกิดเป็นลมเดี๋ยวผมมีแล้วนะครับโอ้โหดีใจคือ นี่คือหนึ่งในตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นตัวที่เป็น lead speed ด้วยแล้วก็เป็นตัวลม buff ที่ดีที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อฉลอง7ปีฮะเรารอดสักทีหนึ่งนะแม้ว่าจะเกลือไปกับไอ้ scroll อะไรอะไอ้ scroll มโน7ปีอะสรุปผมเปิดไป200กว่าใบอะไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าอย่างน้อยก็มาได้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ ขอบคุณมากนะครับเสด็จพ่อคุณอาร์ตนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้ตัวละครที่ดีแล้วก็อยากได้กันด้วยนะครับสำหรับผมก็เรียกได้ว่าต้อง GZ ให้ตัวเองบ้างนะครับหลังจากที่เกลือมาหนักหน่วงมากก็ขอให้ทุกคนโชคดีไม่เกลือกับฉลอง Summoners War 7 ปีโชคดีครับผม